ครับกราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับแรงมื้อนี้ผมกะ ได้มาบอกให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังนะครับ ว่าบุญเพิ่น เตรียมการได้มื้อนี้ เพื่อว่าจะต้อนรับพี่น้องหรือว่าต้อนรับ ญาติโยมหรือว่าพี่น้องทางไกลทางไกลหรือว่าพระภูมิเจ้าที่เพิ่นนะขอขมาเพิ่นมื้ออื่น เพราะฉะนั้น ก็มาเบิ่งก็มาชมนะครับ อดใจรอไว้ว่ามื้ออื่นจะมาลุ้นกันอีกเทื่อนึง ว่าเพิ่นสิให้ตัวใด ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยนตัวเลขเพราะฉะนั้นก็ เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงผู้เลยนะครับ ติดตามไว้แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อสิบ่พลาดการติดตามนะครับตามพงผู้เลยนะครับ
อยู่วัดอยู่ว่านี่สิพ่อได้ฮู้ทางแนวทางดีๆฝาก เอฟ ซี ก่อนหมู่บ่เนาะค่ะช่องสุภาพรพารวยกะ อยากมาติดตาม หรือว่าอยากมาถามหาแนวทางไปฝาก เอฟ ซี ค่ะ
ถือว่าเป็น
รู้ก่อนได้เปรียบประมาณนี้นะคะ
<laughs> ถือว่าถือว่า ก็ ทางที่เสียนว่างานมื้ออื่นเพิ่นเตรียมเวลาเก้านาฬิกาศูนย์เก้านาที ก็สิมีพิธีเปิด เปิดพุ่มขอพุ่มขอขอขมาเพิ่นขอคารวะเพิ่น เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำผลไม้รากไม้หลายอย่างหลายแนว คือพี่น้องก็สิได้มาร่วม ทำบุญในจุดนี้พร้อมกัน สองบ้านสามบ้าน ก็ฝากข่าวแจ้งเตือนไปหาเพิ่นแล้ว เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็สิมาอยู่ดอกบางคนก็มาบางคนก็สิบ่มาเนาะค่ายากค่าง่ายค่าเวียกค่างานคือว่าน่ะ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนตัวเลขก็ผมก็ได้มาแล้วครับ หลายมื้อแล้ว
ค่ะก็พอสิแจ้งให
อืม้
เอฟ ซี ได้ไปเสี่ยงโชคเบิ่งได้บ่ค่ะ
จังตัวเลข ครับจังตัวเลขเนี่ยก็ คือมีแม่ใจบุญ มาจากบ้านย่าง แล้วก็อธิษฐานจิตหรือว่าส่งจิตส่งกระแสมาหา ทั้งวัดเฮาทั้งวัดป่าในดินแดงเฮา มาหาจันทร์คุยปรึกษากันเรื่องเล็กเรื่องเบอร์เรื่อง พุ่มอยู่หันอยู่นี่หรือว่าพิธีอย่างต่างๆแล้วที่เป็นคน แนะนำให้ทั้งหมด
ค่ะ
ครับพร้อมกับตัวเลขด้วย
ค่ะ
แล้วเพิ่นก็ให้มาว่าตัวเลขนี่คือตัวเลขนี่คือปู่เพิ่นให้มาแล้ว
ค่ะ
เพิ่นซื้อกันได้เพิ่นก็เลยให้มา
ค่ะ
ว่า ห้าสามสี่
โอ้ค่ะ
หรือว่าห้าสี่สาม
ห้าสามสี่ห้าสี่สามนี่เด้อค่ะ เอฟซีค่ะ
ครับส่วนสองตัวคือว่าสองสามครับพี่น้อง
ค่ะโอ้สอง
เพิ่นก็ให้มาแล้ว
สองตัวนี่สองสามเนาะค่ะเนาะพงเขาเลยเนาะ
ครับสองตัวคือสองสาม
ค่ะ
ครับพี่น้องก็คือสิได้ยิน ก็คือสิได้เห็นกันหลายคลิปแล้วบางคนอาจสิเข้ามาบ่ทันหรือว่าเขาเบิ่งบ่ทั่วถึงก็ ก็รับทราบไว้หรือมีประกาศก็จบได้ครับพี่น้อง
ค่ะ
กันลืมกันพลาด คือว่าตัวนี้ตัวเลข ชุดนี้คือว่าเพิ่นประกันให้ ประกันให้ล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ส่วนตัวเลขเปลี่ยนบ่เปลี่ยนคือสามตัวเพิ่นก็ว่า ขยับอยู่เพิ่นขยับอยู่ตัวเลขขยับอยู่สามตัวแต่สองตัวบ่ขยับ
ค่ะ
จังพงพงพรวยก็เคยได้นำเพิ่นงวดที่แล้ว
ค่ะงวดที่แล้วก็เข้าแม่นบ่ค่ะ
ก็ได้สี่ ก็ได้สี่ห้า
โอ้ค่ะค่ะ
เพิ่นได้เจ็ดหกสองกับสามห้า
อืม
ใกล้มือมาว่าเลขสามห้ามันขยับได้ลูก
ค่ะ
ขยับนี่มันต้องเป็นสี่ห้าระหว่างซั่น
โอ้ค่ะ
ก็เลยมาท่วมกับที่วัดป่าเฮา หลวงปู่หลวงตา เพิ่นก็ให้มาตัวเดียวกัน คือมาให้สี่ให้ห้าสี่กับสอง กับสองห้า
อืม
ห้าสี่กับสองห้ามาตรงกัน แล้วก็เลขแม่นางก็มาตรงกันคือกัน
ค่ะ
สี่ห้า พงผู้รวยก็ได้ได้ได้ไปหลายบาทอยู่แล้วครับ ก็ได้โชคไป
ค่ะ
งวดที่แล้ว แล้วก็งวด
แต่งวดงวดนี้คือสิบ่เปลี่ยนดอกนะคะเนาะงวดนี้คือว่าเพิ่น มั่นใจแล้วบ่คะงวดนี้
เพิ่นมั่นใจแต่ว่าสามตัวก็ บ่ปานใดเพิ่นว่ามีขยับอยู่
โอ้ โอ้มีขยับสามตัวมีขยับ
แต่ว่าก็สิมีแจ้งวันที่สิบสี่พร้อมกันเพิ่นว่าจั่งซั้นแต่ว่า
ค่ะ
พงผู้รวยก็ เพื่อเว้าเพื่อว่าให้พี่น้อง ได้เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมแต่ละคลิป โปรดติดตามไป ข่าวเด็ดข่าวใหม่หรือว่ามาเด็ดๆมื้ออื่นอาจสิได้ฮู้พร้อมกัน
ค่ะ
ทวนทวนที่รู้มื้อนี้ไปก็ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเบิ่งเพียมันแม่น
ค่ะเอาไป ฝันเบิ่งเนาะค่ะเนาะเอาไปเสี่ยงเอาไปฝันเบิ่งเนาะ
ไปฝันเบิ่ง ไปฝันเบิ่งว่า เข้าหรือบ่เข้า
ค่ะ
คันเข้าก็เอาบ่เข้าก็ทิ่มไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเท่ากับ เพิ่งผู้เลือกขอบคุญขอบคุณอยู่ดอกพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชมหรือว่าช่อง สุภาพทำรวยเพิ่นก็มารุ่นมามาหลังหมู่
ค่ะ
เพิ่นก็สิพอได้คลิปไป
ค่ะ
แต่มื้อนี้เพิ่นก็ได้มาสัมภาษณ์พงผู้รวยแล้วก็ พี่น้อง แฟนช่องเพิ่นก็คือสิ ประกาศจดไว้เด้อครับ สุภาพรพารวยเพิ่นก็มามาหลังหลังหมู่
ค่ะ
ก็ถือว่าบ่ตกข่าวดอกครับมื้ออื่นเพิ่นก็สิตั้งใจมาเบิ่งคือเก่า
ค่ะ
มาเบิ่งพิธีเปิดภูมิเปิดเนตรหรือว่า มาเลี้ยงเจ้าที่เพิ่น ให้ถูกต้อง ที่ว่าให้ถูกต้องของเพิ่นเพิ่นขอต้องการแบบนั้น ขอมาขอคารวะเนี้ย มาเลี้ยงมาเจียเนี้ยหรือว่ามีหมอลำก็ผู้ใดลำเป็นก็เชิญนะครับเด้อพรุ่งนี้มื้ออื่น มาลำให้ให้เพิ่นเบิ่งแหน่ปู่อยากให้มีนางรำพร้อมว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นก็ซื้อมาใหม่ว่าปู่อยากได้นางรำพร้อมเด้อ
ค่ะ
พอสิหาได้บ่พอสิมีบ่
ค่ะ
ซุ่มเป็นสายนาคหรือว่าสาย นั่นก็ก็คือสิมีเนาะคาดว่าก็คือสิมีดอก
ค่ะ
แต่ไป ถ่าย YouTube แต่ละช่องแต่ละหม่องละม่อนก็ปรากฏว่ามีหลายท่านหลายคนอยู่ที่เพิ่น มีสายนาค
ค่ะ
ส่วนภูมิเฮามีสายนาคหลายครับ อยู่ในสายอยู่ในบ่อที่พงพะรวยนอนอยู่หั่นก็มีแต่นาค ปูนาคย่านาค หรือว่า ซุ่มปูใหญ่ๆก็ตั้งหากก็มีหลายคือกัน มีอยู่ซุหม่อง แต่ส่วนปูใหญ่มันก็อยู่ปูที่โทก็อยู่ต้นไห้ใหญ่ต้นโพใหญ่ทางเขา
ค่ะ
เพื่อปูใหญ่ปูที่โทอยู่หั่นเลย มันก็พัดไปพัดมาอยู่ว่าซั่น แต่อยู่ในจุดนี้คือปูท่องสี อยู่ทางหน้านี่ว่าปูท่องสีเป็นผู้ตรวจการ
ค่ะ
หรือว่าเป็นผู้ดูแลลูกน้องดูแลคนคนของเพิ่น มันเป็นเมืองเก่าเมืองโบราณเมืองมังบดก็ว่าได้
ค่ะ
เพราะว่า เพิ่นก็ชื่อมาว่าเป็นเมืองบังบด
ค่ะ
เป็นเมืองที่ว่าในจุดนี้เป็นเมืองเก่าเมืองใหญ่ที่สุด ต่อไปเพิ่นก็ว่าจั่งซี้ถ้าพี่น้องหรือว่า ครูบาอาจารย์ทำตาม เพิ่นขอมา ถูกต้องบวงสรวงกันหรือว่าแจกกินแจกทานไป โชคลาภบ่ต้องมาขอเพิ่นก็ได้
ค่ะอืม
เพิ่นสิมาบอกเองเลย
โอ้ค่ะค่ะ
ส่วนเลขตัวเลข หรือว่าโชคลาภ เพิ่นสิมาซอยสร้างกำแพงเลย
ค่ะ
ขอแต่ว่างวดนี้ มันเป็นงวดแรกก็ว่าได้
ค่ะ
เพิ่นก็บ่เคยมี มีมาบวงสรวงจักเที่ยบ่เคยมีหมอลำมาลำจักเที่ย
โอ้ อ๋อค่ะ
มีหมอลำมาลำเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องญาติโยมไปเลี้ยง เจ้าภูมิเจ้าที่เพิ่นไปเฮาก็กินข้าวน้ำเสร็จเรียบพิธีก็มีการฟันฟ้อนรำกัน อ่าส่งท้ายให้เพิ่นหรือว่าต้อนรับเพิ่นเพิ่นก็รออยู่ตอนนี้
ค่ะ
เจ้าภูมิมันรออยู่
ค่ะก็บ่แน่เนาะค่ะเนาะอาจสิได้ตรงๆก็ว่าได้เนาะค่ะ
เพิ่นก็ กับเพิ่นก็คาดว่าเพิ่นสิเฮาสิทำตามเพิ่น
ค่ะ
จังมื้อนี้ก็สิได้ไปขอขมาที่ต้นโพธิ์ใหญ่
ค่ะ
คือว่าเพิ่นว่าต้องไปขอขมาโพธิ์ใหญ่ก่อน
ค่ะ
ถ้ามากอกยาขันห้าขันแปดไปคารวะเพิ่นมื้อนี้
ค่ะ
แจ้งบุญแจ้งงานเพิ่นเพิ่นก็สิได้เตือนของคนคนของเพิ่นอยู่ภูมินี้
ค่ะ
ว่า มื้ออื่นเฮามีงานเด้อ
ค่ะ
ทางวัดพระอาจารย์เพิ่นมีงานเด้อพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องไทบ้านมีงาน
ค่ะ
เฮามาไปเบิ่งนำกันเฮามามากินไปคารวะรับคารวะนำเพิ่น เขาเจ้าวางซั่น
ค่ะ
ภูมิเพิ่นอยู่นี่
ค่ะค่ะ
เพิ่นก็ดีใจหลายหัวยิ้มแย้มแจ่มใส เพิ่นก็ว่าซั่น
ค่ะ
แต่ว่าส่วนที่สร้างกำแพงนี่ก็อาศัยพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าล่ะครับ
ค่ะเนาะ
แต่ว่าทางนี้เป็นสายบุญต้นบุญให้พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อว่าสิได้โชคได้ลาภกันได้ลาภนำกัน
ค่ะ
พงพระรวยประจำอยู่จุดนี้
ค่ะ
อยู่วัด โนนหินแดงนี่
ค่ะ
เป็น คนที่ว่าใกล้ชิดที่สุดกับพระอาจารย์หรือว่า ผู้ที่ติดต่อได้เลขมาได้ ได้ตัวเลขมาคือพงพระรวย
ค่ะ
เป็นคนสิได้ก่อนหมู่
ค่ะ
เป็นคนที่ว่าสื่อสารกับพระอาจารย์เพิ่นก็สิมอบหมายงานให้พงพระรวยมาจัดการในตรงส่วนตัวเลข
ค่ะ
เรื่องการเรื่องงานก็ซอยกันไปไผมีหน้าที่ไผก็ทำกันไปแบ่งกันไป
ค่ะ
ส่วนพี่น้อง เอฟ ซี แอดมินก็ผมถ้าพี่น้องแอดมินผมก็เชิญมาหลายท่านหลายคน ผู้ได้ว่างมื้ออื่น ก็ประมาณแปดโมงกว่า พันพากันเดินทางมาได้ครับหลายท่านหลายคนหลายช่อง ก็คนก็สิได้ฮู้หลาย
ค่ะ
อยากเชิญเพิ่นมาทุกท่านทุกช่อง
ค่ะ
มาร่วมงาน ในพรุ่งนี้
ค่ะ
เวลาเก้านาฬิกาศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้านาที
ค่ะ
อยากมาเป็นประธาน หรือว่าอยากมาเป็น YouTube ที่แจกจ่ายบุญจ่ายบุญให้พี่น้องให้ฮู้กัน
ค่ะ ท่านก็ขอบคุณพงพารวยหลายๆเนาะค่ะเนาะคลิปนี้สำหรับแนวทางเนาะค่ะ
ครับก็ กับสำหรับตัวเลขครับก็พอสิได้ยินกันไปแล้วเนาะครับ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนสิเน้นบ่เน้นมื้ออื่น
ย้ำอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ
มีอีกมีอีกเด็ดอีกต่างหากรอบหนึ่ง
ค่ะค่ะ
มื้ออื่น ก็บ่ไปตัวอื่นนะครับถ้านอกจากว่าเพิ่นสิเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยนถ้าเพิ่นเปลี่ยนเพิ่นก็สิโทรมาบอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
การถือเลขถือเบอร์ได้โชคได้ลาภนำ ในจุดนี้นำคลิปเออนำคลิปหรือว่านำแต่ละช่องต่างๆ เพิ่นก็สิเงินนี่เพิ่นสิมาถวายในจุดนี้ในวัดนี้ เพื่อสิสร้างกำแพงในวัดนี้
ค่ะ
ต่อไป
ค่ะ
งวดนี้งวดหน้างวดในต่อไป
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นท่านก็ขอบคุญขอบคุณนะครับ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพะรวยหรือว่าช่อง สุภาพรพารวยก็เป็นน้องใหม่บ่ได้เก่ง
ค่ะค่ะค่ะ
ก็ฝากติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อสิบ่พลาดการติดตามคลิปใหม่เด็ดๆในมื้ออื่นต่อไป
ค่ะ
เพื่อได้โชคได้ลาภนำกัน ได้มากินน้ำท่านนำกัน อยากมาก็มาได้บ่ฮู้ที่ทางก็โทรถามก็ได้พงผู้รวยก็ได้โทรหาไผก็ได้มึงเบอร์พระอาจารย์ก็ได้
ค่ะ
เพื่อว่ามื้ออื่น สิมีพิธีเริ่มขึ้นตั้งแต่มื้ออื่นต่อไป
ค่ะ
แล้วงวดต่อไปเพิ่นก็บ่ใช่ปัญหานะครับเพิ่นก็ว่าบ่พลาด
ค่ะค่ะ
บ่ขอหยัง บ่มีพิธีบวงสรวงหยังดอก
ค่ะ
วางสั่นเพิ่นสิให้โชคว่าซั่น เฮาก็ดีใจผมก็ภูมิใจนะครับอืมสำหรับผมผู้รวยประจำอยู่นี่ผมก็ภูมิใจเพื่อว่าพี่น้องสิได้สร้างได้เปลี่ยนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ
ค่ะ
เอาไว้คลิปหน้ามาพบกันใหม่ครับกับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้สิบห้านาทีอ่ะสิบหกนาที
เอาพลาดไปรอด
นะแบบนั้นนะ
อ่าให้ไปสองคลิปไปก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวไป ไปฟังความฝันของพ่อนาคอีกอีกคลิปหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวพ่อนาคก็ไปฟัง